สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมตาเขา ตาก็พาเข้าป่าหาสมุนไพรครับ สวัสดี เอฟ ซี สมาชิกที่ติดตามชมครับ ทุกๆคนครับ ตาก็พามาเอาหญ้าคาครับดิโอ้หญ้าคา
ทั้งรากทั้งใบ
ทั้งรากทั้งใบครับ มันมีสามอย่างครับ มีใบยาลาบ ต้นหญ้าคารากหญ้าคา ใบทั้งใบทั้งอะไรนี่ก็
ทั้งราก
แล้วก็
เราทอบทอบ
ต้นนี้ยังก่อน
คอยงู
คอยงูคอยงู
ใบยะลาบเอิ้น
<laughs> คอยงูยาลาบคอยงูต้นหญ้าคาสามอย่างนี่เข้ายารักษาโรคกระเพาะครับ
เอิ้นหลายหลาย
หายครับ อืม
หมายลูก
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับนี่ <laughs> โอ้แบบนี้เนาะโอ้นี่ครับ
เออแบบนี้ไอ้ตั้งห่าง
รากมันครับนี่
เออต้มกินต่างน้ำก็ได้
ครับครับครับเออหายครับ ก็เป็นวิทยาทานครับ
อืม
อืม ไม่ต้องพึ่งหมอ <laughs> ก็
กินแล้วมันล่มนี่มันจะบังคับออกเลยนะต้นปูดปูดออกเลย้นะ
โอ นี่กลางค่ำกลางคืนเราอยู่ห่างไกลโรงพยาบาลโรงอะไรแล้วก็เอามาต้มกินครับ
ทายเทื่อเดียวหนึ่ง
อืม
บอกคนเป็นร้อยเลย ร้อยเป็นพันเนี่ยมันปล่อยไปเรื่อยๆเลยเขาว่าได้อิสาเขาเนาะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
มันเป็นโรคกระเพาะยนซับไว้มันหูจักเลยนะพวกแนนท้องเนี่ย
<laughs> ครับ ขอบคุณครับท่านที่ติดตามชมครับทั้งอยู่ทางใกล้และไกลครับ
นอนนอนอยู่เตียง
ก็ถ้า ชอบคลิปนี้ก็กดกระดิ่งให้หน่อยครับ ตาก็พาลัดเลาะมาตามทุ่งนาเนี่ยนะครับ กดทุ่งนาแกก็อยู่ นี่ทำนาข้าวนาปังครับนี่ นี่ก็หัวไร่ปลายนาครับ สวัสดีครับ วันนี้วันวันอาทิตย์เนาะหมดนี้เนาะ วันอาทิตย์ขอให้มีความสุขครับ ห่างไกลโควิดครับ สวัสดีครับต้นไม้ยาลาบครับนี่อืม โอ้
ต้มกินต่างน้ำบ่บ่ทำไรยังสนอก
โอ้สบายครับ
อย่าให้มันตะบูดนั่นน่ะ
บรรยากาศท้องทุ่งครับ โอ้ ก็มาเยี่ยมตามาเยี่ยมพี่พาครับ พี่พาควายลงนอนน้ำเนี่ยโอ้
ยาเข้าไปกับยา
โอ้ควายนอนน้ำได้ กุ๊กไม่เขียวเลยเนาะมาอืม
เขาไปล็อกออกมันหมดตัวที่ป่า อันนี้บ่ถึกมันยังบ่เบิดกรรม
<laughs>
แล้วมันบ่มีศรัทธามันบ่เชื่อเด้
ครับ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 
เป็นท่านก็มีเด้
ก็ไปเรื่อยๆครับดิตาก็ว่า ท่านรักษาศีลห้านี่ทำอะไรก็ดีหมดครับ <laughs> ว่าหวานยังตานี่หวานนี่หวานด้วยนี่
เชื่อใน
เป็นหวานด้วยนี่
เนี่ยหวานต้นน้ำตาล
ฮะ
เชื่อในคำคำของพุทธเจ้าเนี่ย
โอ้ สวนป่าสมุนไพรนี่เออ มันมีนานาชนิดอยู่ อันนี้ก็เข้าป่าหาสมุนไพรกับตาครับ โอ้ตา ได้หรอวะ
ยังยังเกิด
ต้นไม้ยลาบบ่เนี่ย
มันจะได้
โอ้จะได้ไม้ยลาบไปเลย ไม้ยลาบเข้า ไม้ยลาบเนี่ยมันเข้ายากระเพาะอาหาร โรคกระเพาะอาหารครับ เออ บางคนอาจจะไม่รู้จัก มันเป็นดอกสีม่วง
เออนี่เดี๋ยวมาถ่ายรูปไปยังปะนี่เด้เด้
เออ
มันมีสองตัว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 แดงก็ได้ตัวขาวก็ได้กันหรอก
อ๋อเนี่ย
ครับนี่ละมันเป็น
เอออันนี้หญ้าค่อยงูเลยเนาะ
ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้ดึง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 มาดึงมามาดึงออกมาเออ
นี่เป็นอย่างนี้ละ ดึงอยู่บ่
ดึงออกมาเบิ้งดึงออกมาเออ
ดีดีดีมันมันบ่ดียาหลวงบ่ทันมัน
นี่ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านครับตาก็พามาหาครับนี่
ยาหลวงนี่บ่ทันมันดอก
โอ้นี่มันเวลามันออกดอกดอกมัน
อืมเออนี่เด้เด้เด้
เงาๆเออนี่มันโอ้นี่สีขาวครับมันมันมันเฉาแล้วนี่มันเทาแล้วนี่เออนี่เนาะ
เด้ปานนี่นี่บ่ปานน้ำ นี่ นี่เอาท้ายเอาหางเอารากทั้งใบสรรพคุณแน่นอน
เอาทั้งรากทั้งใบบ่ตา
ครับ สามอย่าง
โอ้สามอย่างทั้งรากทั้งใบโอ้
ทั้งรากทั้งใบ ยาหลวงนี่ไม่แข่งกันรวดนะ
นี่หญ้าค่า
มันไหล
หญ้าค่อยงู
ต้มสองที่นึงก็จะ
ต้นไม้ยลาบ
มันอยากเสียง่ายมันอยากบูดรด ทิมเอาหมอใหม่มา
รากหญ้าคา ท่านผู้ชมพอจะรู้อยู่รากหญ้าคาเนี่ยครับ
อืมตอนนี้
เพราะว่ามันต้อง หญ้าคาเนี่ยเอาตะหากบ่
เอาทั้งหากลงไป
โอ้ล้างน้ำให้สะอาด
ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาชิ้นเกลือป่นออกไปอย่าให้มันมีอันนี้คือกันนะโมเมนต์มันก็เอาออก
โอ้
ต้องทำความสะอาดดีกันจัง
โอ้ต้มกินนี่หายแม่นบ่
หายครับ
หมอหลวงหมอหลวงพอดีบ่หายเฮาบ่ฮะนี่
โอ้ยไปหายยังไงเนาะ เมืองจีนเขานั่นเนาะ
<laughs> เขาว่า หมอวิทยาศาสตร์
มา
เราก็
นี่
ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะครับ
เอออย่าผีบอกไปก็ออกไปแต่ต้นนี้
แต่ว่าห้ามห้ามเอาวันพระบ่อืม
มันพายจะไปเก็บ
โอ้รักษาศีลเด้อ
เก็บยาเก็บหยังเขาต้องถือตัวหน่อยหนึ่งตัว
วันพระเขาไม่ให้เก็บยา
แล้วก็อย่าไปนี้ไกลๆกับสารเคมีมันให้เขาฉีดยาอย่าไปต้อง
โอ้ตรงตรงที่มันมีสารเคมีบ่ต้องไปเก็บอืม
เออไปเอาไกลๆบนไหนเขาพ่นยาพ่นยัง
ยาขายยายายังก็แล้วแต่ละเออ
เออนั่นแหละ
ต้องเอาอยู่ในป่าในได้นี่โอ
ที่มั้นจักน้อยเขาต้องเลือกตัว
ครับครับครับ
มันพามันมันแก้ได้หลายโรคกูเลยร้อยกว่าโรคกูนะ
เนี่ย
อ่าบ่มันนั่นดู
โอ้แต่พ่อเจ้าอายุยืนแล้วเนาะนี่
ไปกินมึงหูจักโลดดอกบ่ต้องว่า
นี่ก็
คนคนที่ว่าแล้วว่ามันบ่ถือเขาขายเส้นไป
ทำนาตั้งสี่สิบไร่เนี่ยมีนาอยู่สองทุ่งทุ่งหนึ่งสิบเก้าไร่ทุ่งหนึ่งก็จักไร่ก็อยู่นั่นนะเออ
บ่ต้องไปบอกดอกอายคน
โอ้นี่ก็แข็งแรงครับนี่รักษาสุขภาพครับเนี่ย้
โอ ปล่อยว่างขากิเลสมันตายยังวะ
แกคนสวัสดิ์แกไม่ชอบคุยนะครับ
ขามันตายขี้เหร่นี่
แต่ผมโม้ไปเฉยๆครับ
นี่นี่นี่หาเอาต้องลากทั้งใบนะ
อืมแข็งแรงครับนี่ ปีนี้ก็แปดแปดสิบสองแล้วนี่ครับไม่ลากมันโอ้
ปล่อยบ้าง ดึงเอาเชือกใช้ถุงมือ
ครับนี่ อยู่ป่าอยู่อะไรอยู่ทุ่งนาคนเดียวครับ
ยาหลวงบ่ท่านมันยาหลวงบ่ท่านแน่นอนเลยร้อยกว่าโรคในโรคความดัน
ผมก็มาเที่ยวห่างไกลโควิดก็มาแวะมาคุยมาอะไรสนุกสนานครับ
กินต่างน้ำก็ได้บ่เป็นพิษเป็นภัยหยัง <laughs> กินต่างน้ำ
<laughs> ครับ
ว่าแล้วว่าบ่บ่ถึงกินยาเขาเขาปล่อยมันเส้น
วันนี้มาสัมภาษณ์ตาครับ ตาก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ก็ สมุนไพร ตามป่าตามอะไรนี่ประโยชน์ ตาก็อายุแปดสิบกว่าแล้ว ก็อยู่ทุ่งนาครับอยู่คนเดียวครับสันโดษครับ
บ่ต้องว่า บ่ต้องว่าบ่ต้องว่าอายุก็ได้ดอกปล่อยไปปล่อย
<laughs> ก็อายุแปดสิบกว่าแล้วก็หาสมุนไพรกินครับเออ วันนี้ก็มาสัมภาษณ์ เรื่องสมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ถ้าอยากอายุวัฒนะก็ ตาจะเล่าให้ฟังครับ ตาเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ลูกกระเพาะลำไส้นะ สามตัว มีอยู่สามตัว
โอ
มีห้ญ้าคา
มียาคามียาค่า
ครับ
ยาค่าคำยังเนี่ยล่ะ
กระต้น กระทุบยอบที่เขาจับมันต่อมันวับลงไปน่ะนะ
อันนี้ยาเบาหวานหน่อยแม่นบ่
บ่ยาโรคกระเพาะลำไส้
โอ้กระเพาะโอ้ยาโรคกระเพาะ มียาค่า
เอ่อคุยงู
ยาค่อยงูนี่โอ้ยาค่อยงูนี่
ต้นคุยงูภาษา
ภาษาพื้นบ้านภาษาอีสาน
น้องข้าง เขาเรียกว่าคุยงูที่มันติดขาของนา
โอ้ยาค่านาค่อยงูค่อยงูเลยมันหยังอีก
กระทุบยอบมันละสามตัวนั่นแหละ
กระทุ่มยอดมันเป็นต้นยังไงเนาะเนาะ
อันเข้าไปใกล้มันเหยียบมันมันกะวับลงไปหนา
โอ้กกเขียดง่ายอืม เออโอ้โหตัวนี้วะ
ตัวนี้นะตัวนี้นะเอาทั้งรากทั้งใบสามอย่างเอา
อันนี้ยาโรคกระเพาะเนาะนี่เนาะ
โรคกระเพาะลำไส้
โอ้ตาบ่ได้ไปหาหมอเลยแม่นบ่นี่โอ้
ไม่ต้องไปหาหมอ
ก็อยู่นาคนเดียวอยู่เลี้ยงนกเลี้ยงอะไร มีนกมาอาศัยธรรมชาตินานาชนิด สามสี่ร้อยตัวครับนก หนีหนาวมาจากไซบีเรีย
เขาทำขายก็ได้สามหมอหาร้อย
เออ
<laughs> ร้อยกว่าบาทขึ้นเมื่อหมอหนึ่ง
โอ้บ่ขายดอกภูมิปัญญา <laughs>
สมมติว่าอยากขายข้าเจ้านา
อันนี้เห็ด เอาเป็นวิทยาทานครับ <laughs> เออ
วิทยาทานถ้าหายหายแล้วนี่ต้องซื้อขนมไปตักบาตรญาติพกหาครูบาอาจารย์ข้าเจ้าสอนบอกมาอย่างสั้นข้าเจ้า
โอ้บ่โอ้มีไข้บ่
บ่มีค่ายดอกค่ายมีอย่างสั้นแหละแต่ข้าเจ้ามันจะกลับขึ้นมาเป็นอีก
โอ้ อ๋ออันนี้ยากระเพาะเนาะมี
ลูกกระเพาะ
มีอยู่สามอย่างอืม
เออสามอย่าง
ยาข้อยงูยาห้างยาค่า
นะคะ บอกเอาเอาทั้งต้นเอาต้นทั้งต้นทั้งใบเด้อ
กกต้นหยังก็ ต้นกระทบยอดที่ยังก็จะว่าหันนะ
กระทูบยอบ
กระทบยอดโอ้กกเขียดง่าย
ใบยะลาบบอกเอิ้น
มายาลาบโอ้ใช่ใช่ภาษาไทยเขาเรียกมายาลาบ
เออน้อยๆ
รากหญ้าคามายาลาบแล้วก็ ต้นต้นโคยงูนี่มัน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 เป็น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 ไอ้นั่นเนาะแม่นบ่
ดอกขาวๆยาวๆมัน
ดอกขาวๆยาวมัน
มันติดขาเฮาดีๆ
ติดขาครับมันติดขาเออใช่
อยู่น้ำบ้านอยู่น้ำบ้านห้างบ้านหยังนะ
โอ้แบบนี้โอ้ยาพื้นบ้านเนาะหาง่ายๆเนาะโอ้ไม่ต้องเข้าไปป่าแล้วเนี่ย
เออดีเบิด มีมีหลายโตอยู่แต่ตัวนี้มันเด็ดที่สุดอย่าง นี่หายแท้ๆเลย
ครับ ครับครับครับโอ
พวกล้มแน่นๆนี่กินเข้าไปลงเตียง พลิกไปทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้ยโอ้ยกินลงไปว่าว่าหน้านี่ต้มให้มันสุกจังหน่อยให้มันบกจังหน่อย
ครับ
เอาหม้อใหญ่ เอาเท่าพ่อๆกันนั่นล่ะ
ครับเอาเอาเอาขนาดในบ้านนี่ เอา
ขนาด
คนละเอ่อย่างละเท่าไหร่
ย่างละพี่ละร่วมเลย
โอ้โอ
เอาห้ม้อหนึ่งต้มก็ได้
โอ้รวมเดี๋ยวประมาณคนละ
หม้อใหญ่หม้อใหญ่
ย่างละกำแม่นบ่กำมือแม่นบ่
เออย่างละกำซ้ำนี้
โอ้เห็นโอ้
กำหลายๆเขาบ่ได้ซื้อเนาะ
โอ้ซื้ออะไร เอามาต้ม
แน่นอนที่สุด
กระเพาะเนี่ยหาย
ก็โรคกระเพาะหายโรคลำไส้โรคหลายโรคอยู่บ่ว่านี่สิคุยกินลงไปโลด <laughs> เขาบ่ได้ซื้อเนาะมัน
ครับครับ ไอ้เบาหวานเนี่ยบัดนี้เบาหวานเนี่ยอืม
เบาหวานมันมีบอระเพ็ด
บอระเพ็ดอ๋อ
เออ บอระเพ็ดและกระชาย
กระชายกระกระชายขาวบ่อืม
ครับ กระชายขาวกระชายดำก็ได้
โอ้เนี่ยเฮ็ดน้ำยากระปุ้นนี่บ่อืม
ครับกระชายดำก็แห้งยิ่งดีเด้
อ๋อ โอ้มันแก้โควิดเลยเด้กระชายเขาว่า อืม
ครับอันนี้มันต้องเอามาตากแห้งนี่บอระเพ็ด
โอ้บอระเพ็ดตากแห้ง
ตากแห้งไปซื้อน้ำร้านอีเซตึงก็ได้
โอ้ไปซื้อไปซื้อใช้ก็ได้ดอกอืมด้านด้าน
ร้านเขาร้านเขานะ บบอระเพ็ดสองส่วน
ร้านยาจีนอืม
กระชายส่วนหนึ่งค้นเข้ากันบดดีๆล่ะ
บอระเพ็ดหนึ่งส่วนกระชายหนึ่งส่วนคนเข้ากัน
ปั้น ให้มันเท่ากับ
เอาเฮ็ดอะไรกระชาย หั่นบ่หั่นบ่หั่นบางๆตากแดดบ่
กระชายกับ ตากแห้งอยู่ร้านเขาก็มีอยู่
บ่บดตัว
ห้วยบดให้มันละเอียดแล้ว
บดบ่เยอะเลย
ครับบดบดบดทั้งสองอย่างเขาจ้างเขาไปบดก็ได้คันเขาเอาอยู่น้ำโคกน้ำปลา
บด เออกระชายขาวกระชายแล้วก็ครับยังก่อว่าหั่นบอระเพ็ดโอ้บดบดแล้วมามาปั้นเป็นลูกก้อนบ่
บดละเพชร มาปั้นเอาน้ำผึ้งใส่ได้มันน้ำผึ้ง
โอ้น้ำผึ้งเดือนห้า
ผึ้งเขาเลี้ยงนี่มันดีที่สุดอ่ะผึ้งเขาเลี้ยงเขาขายคนละร้อยสามสิบในตลาดนี่หอม
โอ้โอ้โอ้ควรเลี้ยงผึ้งเลี้ยงวะอืม
ผึ้งเลี้ยงก็ได้ผึ้งอันธรรมชาติก็ได้
โอ้ผึ้งธรรมชาติมันแพงขวดหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยพุ่นอืม
แต่ว่า โอ้เขาตัวซื้อดอกว่าปันนั่นดอก
<laughs>
<laughs> ซื้อให้มันถึงตัวผู้ก็ดึงเขาก็ขายเขาห้องร้อยห้าสิบเขาก็ต่อได้ร้อยหนึ่งก็มีเด้
มันต้มน้ำตาลขายบ่เนี่ย
บ่ผึ้งผึ้งใหญ่มันเขาเลี้ยงมันไปหาน้ำหวานแปดกิโลเดี๋ยวมันดีมันเกสรดอกไม้เลย
แต่ว่าน้ำผึ้งแท้เนี่ย เอาจากป่าเนี่ยผมไปเอากับพี่พาเนี่ย กิโลละสามร้อยตกขวดละสี่ร้อยครับอืม
ผึ้งแท้เนี่ยเขาเอาเฮ็ดบ่มีวิธีคือเครื่องเขาเอามาขายเขามีเครื่องมือรีดมันบ่มีขี้กังวลลงบ่มีตัวบ่มีปีกมันสะอาดกว่ากันเนี่ย
ผึ้งแท้ครับ ผึ้งแท้นี่มัน มันนี่ครับ ผึ้งแท้และสรรพคุณมันมันมัน
บ่บ่แม่นมันมัน
มันมีหลายอย่างเลย
มันสะอาดกว่ากันเด้
สมุนไพรนี่ ผึ้งผึ้งแท้เนี่ย
พวกชาวบ้านไปเอามาเนี่ยมันเป็นม้วนด้วยกันทั้งขี้กังวลทั้งหัวทั้งปีกทั้งขนมันมันสกปรกเข้าใจบ่เขากั้นกองมาล่ะ
อ๋ออันที่อันอันเขาขายเป็นปะ
บ่ที่เขาขายชาวบ้านนี่แหละซึ่ง
ครับ
พวกงูเจ้าไปเอานี่แหละ
ครับ
คันเขาขายอยู่เขาเอาผึ้งเลี้ยงนี่มันดีเบิดน้ำแดงตรงเข้าใจบ่ มันหอมกว่ากันนี่
<laughs> มันเฮ็ดง่าย แต่ว่า
บ่แม่นน่ะเขามีเครื่องมือรีดเด้เขามีเครื่องกลั่นกรองเด้
แต่ว่าผึ้งแท้ผึ้งป่านี่ผึ้งเดือนห้านี่เอาหั่งมันแท้ๆนี่โอ้
ก็ได้คือกันก็ได้คือกัน
สรรพคุณรักษาแผลในกระเพาะอาหาร แล้วก็
คือเขามันมันไปหาน้ำหวานมันมันกันนี่ของเขามีเครื่องมือตัด
ได้เหมือนกันครับ เออกินกับกล้วยน้ำว้าตอนเช้า
ของเขา
เออ
เขามีมันบ่สกปรกนะบอกยังไง
ครับครับ
มันล้วนๆเด้หอมกันเด้ว่าสิซื้อมาให้เจ้าลองมึงเจ้าโอ้โลด
ครับครับครับโอ้
เจ้าโอ้โลดเจ้าเจ้าเองน้องข่อยเลย
<laughs> ครับ
เจ้าต้องเบิ่งให้มันออก
แต่ว่าผมมักตั้งแต่ผึ้งป่านะครับ ผมมักหลายผึ้งป่าเนี่ย
ผสมกันปั้นเนี่ยมันแล้วก็ไปตากแห้งแล้วเก็บไว้นานอยู่
ผึ้งป่ามันเกสรร้อยแปดเนี่ยมันมันธรรมชาติครับ
เข้ากับเม็ดประคุดซ่า
ผึ้งเขาหาบขายเขาก็ย่านมันปลอมนะย่านมันเอาน้ำตาลใส่นะครับ
มันมันบ่ปลอมหรอกครับต้องเบิ่งให้มันออก
มันเบิ่งมาเป็นเลยแล้วเออ
มันเขาเอาบักสาเกมาต้มล่ะเข้าใจบ่ บักสาเกมันคล้ายๆกันนั่นเด้
<laughs> ครับครับครับ
ไปใส่ยาซุปนี่คันมันมันของแท้นี่มันมันจะเยื่อยออกมันบ่ติดกันเด้คันของแท้เขาเลี้ยงนี่มันก็ดีคือกันอยู่เขาเลี้ยงมันก็แน่นอนอยู่บ่ให้ฟังเบิ่ง
ก็คุยสนุกสนานครับเพลิดเพลินครับว่างๆก็
เป็นยาอายุวัฒนาเด้
มาห่างไกลโควิดก็มาตามทุ่งตามป่าตามทุ่งนาแหละครับดิเออ
ก็รักษาศีลห้าเนี่ยปล่อยวาง
เออปล่อยวางมาตาก็ธรรมะธรรมโมเลี้ยงนกธรรมชาติอยู่สี่ห้าร้อยตัวมีนาสิบเก้าไร่ก็
ปล่อยวางฆ่ากิเลสให้ตาย
โอ้นกมาจากไซบีเรียน่าดูครับเออ
<laughs> ฆ่ากิเลสไม่ตายไม่มีปัญหา <laughs> ปล่อยวาง
ก็ เป็นคนใจบุญสุนทานครับ